สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นช่องที่ทำการพยากรณ์ตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ และก็จะยึดที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ ส่วนท่านใดที่ยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถเช็คจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะและในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะพูดถึงข้อควรระมัดระวังของแต่ละลัคนาราศีในช่วงระยะนับจากนี้ไปจนถึงช่วงวันที่ สิบ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งนับว่าเป็นช่วงที่ดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีจะมีโอกาสได้พบเจอกับสิ่งใหม่ สิ่งที่จะเกื้อกูลดวงชะตา พร้อมกับสิ่งที่จะเป็นปัญหา เนื่องจากดาวถึงห้าดวงได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภค่ะ ก็ต้องขอบอกเลยนะคะว่าการที่ดาวหลายดวงโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภในครั้งนี้ ดวงชะตาของคุณจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน และก็จะเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะได้รับผลดีในหลายๆเรื่องราวค่ะแต่ในขณะที่เกิดเรื่องราวดีๆในชีวิตของคุณนั้น ก็มักจะมีอีกมุมหนึ่ง ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อชีวิตของแต่ละลัคนาราศีได้เช่นกัน ซึ่งทางหลักโหราศาสตร์ก็จะกล่าวได้ว่าเป็นด้านมืดของดวงดาว ที่แต่ละลัคนาราศีควรจะพึงรู้ไว้ เนื่องจากดาวมฤตยูเองก็ไม่ได้จะเป็นมิตรกับกลุ่มดาวที่โคจรมาร่วมอยู่ด้วยดังนั้นก็จะมีเรื่องราวที่แต่ละลัคนาราศีจะต้องพึงระมัดระวังและรอบคอบ อย่าพยายามให้เกิดขึ้นในช่วงจากนี้ไปจนถึง สิบ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ และจะเป็นเรื่องราวใดบ้างนั้น ขอเชิญรับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะ ดาวมฤตยู ดาวพระพฤหัสบดี ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระศุกร์ และดาวพระพุธ ต่างก็มุ่งโคจรเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภ มาสถิตอยู่ที่เรือนปัตตนิของดวงชะตา ได้ตำแหน่งเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณค่ะ ดังนั้นชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภในจังหวะนี้จะมีโอกาสที่ตัวคุณได้เจอกับกัลยาณมิตรที่ดี เจอกับคนรอบข้างที่ส่งเสริมเกื้อกูลผลักดัน มีโอกาสที่คุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ มีโอกาสที่ดีทางด้านการงาน การเงิน หลายๆคนได้สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัว และมีจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นจะได้ทรัพย์สินใหม่ๆเข้ามาครอบครองด้วยค่ะ แต่อย่างที่สมัยได้บอกไปนะคะว่าในขณะที่เกิดเรื่องราวดีๆในชีวิตของคุณนั้นก็มักจะมีอีกมุมหนึ่งมีอีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นผลกระทบที่มาจากการรวมตัวของดาวหลายดวงซึ่งถือว่าเป็นด้านมืดของดวงดาวที่ชาวลัคนาราศีพิจิกควรจะพึงรู้เอาไว้เพราะดาวมฤตยูก็ไม่ได้จะเป็นมิตรและไม่ได้จะเอื้อประโยชน์ดีๆต่อชาวลัคนาราศีพิจิกเสมอไปค่ะ ดังนั้นมันจะมีสามเรื่องราวที่อาจจะส่งผลกระทบต่อชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้ไปจนถึงช่วงวันที่ สิบ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งสามเรื่องสามราวก็มีดังต่อไปนี้ เรื่องแรกนะคะสิ่งที่สมัยอยากจะเตือนชาวลัคนาราศีพิจิกให้ระมัดระวังพยายามอย่าให้เกิดขึ้นในระยะนี้ไปจนถึงวันที่ สิบ มิถุนายนนั่นก็คือเรื่องของการโต้เถียงของการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องของการมีปัญหากับคนรอบข้างรอบตัวหรือสมาชิกในครอบครัวค่ะความวู่วามความใจร้อนของชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีมากเป็นพิเศษในระยะนี้เพราะฉะนั้นเมื่อมีใครมาพูดจาไม่เข้าหูมาพูดจาทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจ คุณก็อาจจะมีเกณฑ์แสดงท่าทีสีหน้าออกมาอย่างชัดเจนทำให้คนที่เขารับฟังหรือเขาที่ยืนอยู่ตรงหน้าคุณนั้นเกิดความงุนงงและเกิดความไม่พอใจได้ ไม่เช่นนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกคะในช่วงนี้การที่คุณใจร้อนหรือวู่วามคิดตัดสินอะไรนั้นมันมักจะเป็นการตัดสินใจที่ไม่ค่อยจะถูกต้องเท่าไหร่และมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องคอยแก้ปัญหาเหล่านั้นต่ออีกคือเรื่องราวมันจะไม่จบไม่สิ้นค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกบางคนมีปัญหากับคนที่ทำงานผิดใจกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแข่งขันเรื่องผลประโยชน์หรือชาวลัคนาราศีพิจิกอาจจะทะเลาะเบาะแว้งในแง่มุมหรือประเด็นต่างๆก็ได้นะคะแต่โดยมากแล้วต้องขอบอกว่าในระยะนี้ให้พยายามหลีกเลี่ยงการต่อปากต่อคำการถกเถียงหรือการทะเลาะกับคนรอบข้างค่ะไม่เช่นนั้นจะส่งผลต่อความเครียดส่งผลต่อด้านอื่นๆตามมาซึ่งชาวลัคนาราศีพิจิกก็จะได้รู้เลยค่ะว่ามันไม่คุ้มที่จะแลกกับปัญหาที่เข้ามาในระยะนี้ขอให้คุณมีสติขอให้คุณรอบคอบทุกๆการตัดสินใจและถ้าหากมีใครพูดอะไรมาไม่เข้าหูคุณหรือไม่ถูกใจคุณก็ขอให้คุณนิ่งไว้นะคะใจเย็นๆให้มากที่สุดจะสามารถแก้ไขปัญหาและคลี่คลายกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้อย่างดีแน่นอน สำหรับประเด็นที่สองสิ่งที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องพึงระมัดระวังอย่าพยายามให้เกิดขึ้นในระยะนี้ไปจนถึงวันที่ สิบ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือเรื่องของการแข่งขันค่ะเรื่องของการแบ่งสรรปันส่วนเกี่ยวกับผลประโยชน์หรือมรดกและการแข่งขันที่เกี่ยวข้องกับการงานการเรียนการศึกษา ในช่วงที่ดาวหลายดวงโคจรมาเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณนั้น จะมีจังหวะที่ดาวกระตุ้นให้ชาวลัคนาราศีพิจิกเกิดความโลภ มีความอยากได้อยากมี มีความไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี อยากจะมีเหมือนคนนั้น อยากจะได้เหมือนคนนี้ บางทีนะคะ ความโลภก็บดบังตา ทำให้คุณแยกแยะไม่ออกว่าสิ่งที่คุณทำเป็นสิ่งที่ถูก หรือสิ่งที่ผิด ดังนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องตั้งสติเอาไว้ให้มั่นค่ะจะทำการสิ่งใด อย่าให้สิ่งเร้าจากภายนอก มาเป็นตัวครอบงำ หรือมาเป็นตัวบงการชีวิตคุณค่ะ และสมัยเองก็อยากจะขอเตือนชาวลัคนาราศีพิจิกเพิ่มอีกเรื่องหนึ่งค่ะ นั่นก็คือเรื่องของมิจฉาชีพ การถูกหลอกถูกโกง คำว่ามิจฉาชีพไม่จำเป็นที่เขาจะไม่ได้รู้จักกับคุณมาก่อน ไม่ใช่ลักษณะนี้เพียงอย่างเดียวนะคะ คนที่เคยรู้จักหน้าค่าตากันดี ก็อาจจะกลายเป็นคนที่เข้ามาปอกลอกหรือไม่หวังผลดีต่อตัวคุณก็เป็นไปได้ มันก็ไม่ต่างอะไรจากมิจฉาชีพนะคะ ซึ่งชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้ ก็ต้องดูแลความโลภของตัวเอง อย่าให้ความโลภบังตา หลายๆคนเห็นดอกเบี้ย เห็นกำไร เห็นเปอร์เซ็นต์ หูตาลุกวาว กระโจนเข้าไปร่วมหุ้นร่วมลงทุนด้วย แบบนี้มีโอกาสที่จะขาดทุนและมีเกณฑ์ที่จะผิดพลาดได้ง่ายค่ะดังนั้นต้องรอบคอบให้มาก คิดพิจารณา ไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะมีการใช้จ่ายเงินออกไป สำหรับประเด็นที่สาม สิ่งที่สมัยอยากจะให้ชาวลัคนาราศีพิจิก หมั่นดูแลอย่าพยายามให้เกิดขึ้นในระยะนี้ ไปจนถึงวันที่ สิบ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือ เรื่องของสุขภาพค่ะ หลายๆคนได้นัดหมอในการเจาะเลือด การฉีดวัคซีน การผ่าตัดเล็กต่างๆ คุณจะต้องเลือกสถานที่พยาบาลให้มีความเหมาะสม ดูหมอ ดูแพทย์ที่คุณเข้าไปใช้งานด้วยนะคะ เช็คประวัติสักนิดนึงค่ะ บางคนมีแผนการทำศัลยกรรมในช่วงนี้ อาจจะต้องมีการใช้เข็ม หรือการผ่าตัดเล็กๆน้อยๆ คุณก็ต้องดูรีวิวและศึกษาสถานที่เหล่านั้น รวมไปถึงศึกษาฝีมือของหมอไว้ด้วยนะคะ สมัยเชื่อว่าชาวลัคนาราศีพิจิกจะสามารถผ่านพ้นและเอาตัวรอดในเรื่องราวต่างๆได้ดี อย่าคิดเร่งด่วนที่จะรีบตัดสินใจในการทำอะไร ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอย่างค่อยเป็นค่อยไป และนอกจากเรื่องของการผ่าตัดเล็กและการศัลยกรรมแล้ว ชาวพิจิกหลายๆคนหลายๆท่านก็มีเกณฑ์ที่จะป่วยไข้ไม่สบาย ถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็จะเป็นคนใกล้ตัวคนในครอบครัว คนรักคู่รักพ่อแม่หรือลูกหลานบริวารค่ะ ต้องหมั่นดูแลร่างกายของตัวเองให้ดีนะคะ เมื่อดาวมฤตยูโคจรมะเร็งลัคนาราศีเกิด อาจจะหลีกเลี่ยงจากปัญหาสุขภาพได้ค่อนข้างยากค่ะ เนื่องจากดาวมฤตยูก็เป็นดาวแห่งเจ้าความเป็นความตาย ชาวลัคนาราศีพิจิกก็ต้องระมัดระวังไม่ประมาทในเรื่องของสุขภาพ และอย่าละเลยในการนัดหมอหรือพบหมอตามเวลาด้วยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นสามเรื่องสามราวที่สมัยอยากจะขอเตือนชาวลัคนาราศีพิจิกให้คุณมีความพึงระมัดระวังอย่าพยายามให้เรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นระยะจากนี้ไปจนถึง สิบ มิถุนายนนะคะ ซึ่งเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณไม่ว่าจะเป็นในแง่มุมที่บวกหรือแง่มุมที่ลบก็ตามชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องทำทุกอย่างด้วยความระมัดระวังและรอบคอบ แต่ถ้าชาวพิจิกกำลังบอกกับตัวเองว่าเราก็คิดและทบทวนทุกอย่างด้วยความรอบคอบแล้วปัญหาเหล่านั้นมันก็ยังเกิดขึ้นอยู่สมัยเองก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกใจเย็นๆค่ะค่อยๆแก้ไปทีละจุดสมัยเชื่อว่าด้วยความสามารถด้วยปัญญาที่คุณมีจะสามารถจัดการและรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างดีแน่นอนชาวพิจิกที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้อยากจะให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและอยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆจากการโคจรของดาวทั้งห้าดวงเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภครั้งนี้มาเป็นแรงกระตุ้นมาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอกับเรื่องราวที่ดีและสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างมีสติค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ